ครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทั้งหลายครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของร้อยยุทธศาสตร์สำหรับค่ำคืนของวันศุกร์ที่ 25 เมษายนนี้ครับ ประเด็นจากโสดาบันสู่ปฏิวัติสันติโลก ประเทศไทยนำโลกขึ้นสู่ยุคหลังสมัยใหม่ มันเป็นได้ยังไงนะครับและโสดาบันมันเป็นยังไงผมนิมนต์พระเดชพระคุณจากวัดพยุจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเราเดินทางเดินธรรมยาตราไปรักษาเขาพระวิหารและมณฑลบูรพานะครับไปเจอท่าน <laughs> แล้วท่านก็ร่วมกับเราตั้งแต่เป็นโยมนะฮะเดี๋ยวนี้เป็นพระแล้วนะครับท่านจะมาอธิบายเรื่องว่าโสดาบันมันเป็นกันยังไงนะครับกราบนิมนต์พระเดชพระคุณเลยครับ
เจริญพรท่านผู้ชม สำหรับ คำว่าโสดาบันนี่ มันเป็น อริยะ หนึ่ง ในความเป็น อริยะของบุคคล นะอริยะเบื้องต้น นะ คือการที่ บุคคลจะขัดเกลากิเลสออกจากจิตตัวเอง ให้เหลือน้อยที่สุด จนกระทั่งหมดไม่เหลือเลย ซึ่งเป็นขั้นอรหันต์ แต่ขั้นโสดาบันนี่มันเป็นขั้นต้นๆซึ่งมันจะมี สิ่งที่ให้ละอยู่3อย่างเหมือนอย่างที่อาจารย์สมานนำเสนอไปแล้ว แต่เราจะทำอย่างไรล่ะมันถึงจะละสังโยชน์เหล่านี้ออกไปได้ ซึ่งการละสังโยชน์เหล่านี้นี่มันไม่ใช่ละได้ง่ายๆ มันจะต้อง มีการฝึกมีการปฏิบัติมีการ อะไรล่ะ คือตั้งใจปฏิบัติอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้น ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ท่านให้ไว้ทุกอย่าง นะ ที่ท่าน ให้เอาไว้มันเป็นวิธีการที่จะใช้ขัดเกลาเพื่อเข้าสู่ความเป็นโสดาบันทั้งนั้น เข้าไปสู่ความเป็นอริยะทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะก้าวหน้าไปได้ มันจะต้องมีทิฏฐิความเห็นชอบนำหน้ามาก่อนนะ ทิฏฐิความเห็นชอบนำหน้ามาก่อนเมื่อทิฏฐิความเห็นชอบ เกิดขึ้นแล้วนี่ บุคคลก็จะตั้งใจที่จะก้าวไปสู่ ความเป็นอริยะ นะ อริยะอันดับแรก ที่จะต้องขจัดออกให้ได้ก็คือสักกายทิฏฐิ สักกายทิฏฐินี่คือความหลงผิด ว่าเป็นตัวเป็นตนของตนหรือเรียกว่าเป็นอัตตะนั่นเองนะ ปัญหาในโลกนี้ทั้งโลกนี่มันอยู่ที่ความยึดมั่นถือมั่นในอัตตะตัวตนว่าตัวกูของกูเมื่อมีตัวกูมันก็มีตัวมึงนะมีของกูมันก็มีของมึงนะเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดอย่างนี้ขึ้นมันก็เกิดการแข่งแย่ง ชิงดีชิงเด่นเพื่อจะให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตัวเองต้องการทั้งในเรื่องของ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาตัณหาทั้งสามอย่างนี่มันจะทำให้ สัพเพสัตตาทั้งหลายนี่หมกมุ่นอยู่กับวัฏฏะสงสาร เกิด กิเลสเกิดกรรมเกิดวิบากหมุนวน ไม่จบไม่สิ้นอยู่อย่างนี้ มันจะไปสู่ความเป็นอริยะไม่ได้ นะ ถ้าหากว่า ลดสักกายทิฏฐิคือพยายามมองดูจิตตัวเองวิธีการปฏิบัติที่จะให้ได้มาถึงสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันหนีจากการไปซักฟอกจิตตัวเองไม่ได้ ต้องดูมาที่จิตของตัวเองมองดูที่ตัวเอง มองดู ว่าขณะนี้นี่ เรากำลังคิดอะไร การปฏิบัติธรรมคือการปฏิบัติทางจิตพระพุทธเจ้านะ ท่านค้นหาเหลือเกินทั้งทรมานตัวเองทั้งอะไรสารพัดอย่างทั้งเสพสุข แต่เมื่อท่าน ได้ทิฏฐิสัมมาทิฏฐิคือเห็นถูกเท่านั้นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ ท่านก็มาสัมมาทิฏฐิคือปฏิบัติ ทางจิต นะ เมื่อท่านมาปฏิบัติทางจิต ไม่นาน ท่านก็บรรลุเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ฌานต่างๆมาทำให้ท่านรู้ว่าทั้งหลายทั้งปวงนี่ การเวียนว่ายตายเกิดมันเกิดจากกิเลส เกิดจากวิบาก เกิดกิเลสเกิดวิบากเกิดรูป เกิด อายตนะเกิดสัมผัส เกิดเวทนาเกิดอุปาทานเกิดชาติชรามรณะแล้วหมุนมาอวิชชาครอบอยู่อย่างนี้ไม่จบไม่สิ้น นะเพราะฉะนั้นอัตตะตัวนี้นี่หรือสักกายทิฏฐิตัวนี้นี่ ถ้าหากว่า นักการเมืองหรือบุคคลใดก็ตามยังละมันไม่ได้นี่ มันจะ ตอบสนองกิเลสอยู่ตลอดเวลานะอาจารย์สมาน
ครับ
คือ อย่าง กามอย่างนี้ก็จะพยายามที่จะเสพกามนะ แล้วภาวะตัณหาก็คืออยากได้มาอยากได้เงินอยากได้เข้ามาให้ตัวเองสิ่งดีๆอยากได้เข้ามา เป็นของตัวเอง วิภวตัณหาคือสิ่งไหนไม่ดีนี่ อย่าให้เข้ามา
ครับ
ผลักออกผลักออกผลักออก การผลักออกกับการเข้ามาพวกเหล่านี้นะมันจะวนเวียนอยู่ตลอดเวลาถ้าหากว่าอัตตะมันยังอยู่นะคือเป็นตัวกูของกูอยู่นี่มันจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น ปัญหาตัวนี้นี่เป็นตัวหลักใหญ่เลย คือ สักกายทิฏฐิ ถ้าวางยังไม่ลงแล้วนี่แก้ปัญหาได้ยากมาก
อืม
เพราะคนจะเห็นแก่ตัว
ครับ
คนจะเห็นแก่ตัวนี่คือสังโยชน์แรกนะ
อืม
ที่จะต้องละเพื่อจะเข้าสู่โสดาบันตัวสองวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัย ลังเลว่าเอ๊ะ ไอ้คำสอนพระพุทธเจ้านี่ มันดีจริงไหมพระพุทธเจ้ามีจริงไหมสงสัยไปทุกเรื่องเลยนะ
ครับ
เป็นความสงสัยเมื่อสงสัยแล้ว ทำให้มันมืดบอดทำให้ไม่นำธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนนี่มาปฏิบัติอย่างจริงจัง นะ มันเป็นความสงสัยนะ ทีนี้เมื่อสงสัยแล้วไม่ปฏิบัติผลต่อไปก็คือศีลปตปามาสคือรูปคำศีลที่พระพุทธเจ้าทรงให้เอาไว้ไม่ปฏิบัติอย่างจริงจังนะหรือเรียกว่าไปแสวงหาบุญนอก ศาสนาอะไรบาง ท่านบอกว่าแสวง บุญนอกศาสนา ไปเอาเรื่องของไสยศาสตร์เรื่องของอะไรเข้ามา ไม่เอาธรรมะที่แท้ของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติ เพราะฉะนั้นถ้าจะเข้าถึงโสดาบันนี้ จะเห็นว่าเราต้องละความเห็นแก่ตัวออกไป นะคือตัวตน เมื่อละแล้วมองว่า ธรรมะทั้งหลายของพระพุทธเจ้าที่ท่านให้มานี่อย่างเกิดดับเอ่ยนะอนิจจังทุกขังอนัตตาเอ่ยมันจะต้องเอามาพิจารณาเพื่อให้มองเห็นว่าร่างกายนี้ในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนี่ไม่นานมันก็แตกดับ นะที่สุดแล้วมันไม่มีอะไรทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างที่เราหามาไว้มันก็ทิ้งไว้ในโลกนะไม่ได้เอาติดตัวไปเลย นะถ้าพิจารณาอย่างนี้ให้มันเป็น nobody นะไม่ใช่ body เป็น nobody แล้วมันก็จะว่างพอว่างปั๊บจิตมันก็จะวางพอจิตมันวางปั๊บมันก็จะมองเห็นเป็นสาธารณะทีนี้นะ เมื่อจิตเป็นสาธารณะแล้วนี่มันจะมีแต่ให้ทีนี้
อืม
จะให้จะได้มาอย่างพอดีพอเหมาะนะพอดีพอเหมาะเมื่อจิตเป็นสาธารณะแล้วนี่จะเป็นผู้นำก็เป็นผู้นำที่ดีจะเป็นผู้ตามก็เป็นผู้ตามที่ดีจะเป็นอะไรก็ล้วนแต่เป็นดีๆเพราะสัมมาทิฏฐิมันเกิดนะเมื่อสัมมาทิฏฐิเกิดความเห็นถูกมันก็ไปคิดถูก นะ เมื่อคิดถูกมันก็ไปพูดถูก นะไม่ใช่พูดไปหลอกลวงชาวบ้านสร้างลัทธิ รัฐธรรมนูญอะไรกันว่านะที่อาจารย์สมานว่ามันหลงไปหมดแล้วนะก็เพราะ มันคิดผิด คิดผิดมันก็ไปสร้างระบอบผิด คิดผิดไปสร้างระบอบผิด พอระบอบผิดมันก็ไปพูดเพื่อให้ระบอบตัวเองดี นะ มันไม่ใช่สัมมาวาจาที่นี่นะ มาร์กมันเข้ามาพอ พูดเพื่อเข้าข้างตัวเองใช่ไหมสิ่งที่มันไม่ดีก็ปกปิดเอาไว้นะก็พูดเอาแต่สิ่งที่มันเกิดประโยชน์สำหรับตัวเองนะเหมือนอย่างนักการเมืองที่พูดเรื่องกฎหมายก็บอกกฎหมายนี้ไม่ดีว่าตัวเองเสียประโยชน์ก็บอกว่าไม่ดีแต่ตัวไหนก็ได้ประโยชน์ก็บอกว่าดีนะ นี่วาจามันก็เป็นมิจฉาไปแล้วใช่ไหมล่ะทีนี้ สัมมากัมมันก็คือการกระทำการกระทำก็ไปตอบสนองความคิดนั่นแหละนะเมื่อความคิดมันผิดมันก็ไปทำผิดนะ เพราะระบอบมันพาไปทำผิดนะเพื่อให้ได้มาซึ่งไอ้ปัจจัยสี่ทั้งหลายนั่นนะ เสร็จแล้วพอไปประกอบอาชีพเอาอีกแล้วนะมันก็ไปประกอบตามความคิดตัวเองที่ผิดผิดผิดมาทั้งหลายนะ พอไปทำความเพียรอะไรต่างๆที่จะไปขยันวิริยะอุตสาหะอะไรต่างๆก็ทำในสิ่งที่ไปตอบสนองความผิด นะ พอไปสติก็ระลึกได้แต่สิ่งที่มันผิดผิด นะ พอมีแต่ทำผิดมาก็นึกได้แต่มันแยกแยะไม่ออกว่าไอ้นี่คือมันเป็นกุศลไอ้นี่คืออกุศลตัวนี้สำคัญมากนะอาจารย์สมาน ถ้าแยกแยะกุศลกับอกุศลออกจากกันไม่ได้ดีชั่วออกจากกันไม่ได้นี่จะทำให้ไอ้คนเรานี่ เป๋เลยเอาวิชามันครอบไว้หมดเลยวิชามันครอบไว้หมดเพราะฉะนั้นพอสติเสีย สมาธิก็เสียตาม คือใช้สมาธิความมั่นคงความ มีพลังทางจิตนี่ไปใช้ในทางผิด นะเพราะฉะนั้นนี่คือถ้าจะให้สังคมประเทศชาติบ้านเมืองอยู่เป็นสุข ต้องพัฒนาคน ให้เข้าสู่ความเป็นอริยะ ทางจิต นะ ความเป็นอริยะไม่ใช่ความรวยนะไม่ใช่ความรวยเงินทองปัจจัยสี่ แต่มันเป็นจิตสาธารณะ เป็นจิตสาธารณะที่จะมองเห็นความสุขของคนอื่น แล้วดีใจ นะ จะเป็นผู้ให้เป็นฝ่ายให้ นะ เป็นสาธารณะเมื่ออย่างนี้แล้วนี่จะทำให้การอยู่ร่วมกันของสังคมโลกอย่าว่าแต่ประเทศไทยเลย มันเป็นสุข อาตมามองเห็นอย่างนั้น ว่าถ้าหากว่าเราสามารถที่จะ ให้ทุกคนนี่พยายามปฏิบัติจิตตัวเองดูจิตตัวเองตามดูจิตตัวเองให้ทันว่ามันเป็นกุศลหรืออกุศลแล้วก็พัฒนาให้มันสะอาด สะอาดสะอาด ทำตัวเอง อย่าไปข่มเหงทำคนอื่นเพราะคนอื่นมาทำยากมาก ทีนี้ถ้าเราทำตัวเองแล้วนี่มันก็จะขยายผลออกไปให้กับคนรอบข้างไปเรื่อยๆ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 ที่สุดแล้ว สิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นที่ตัวเอง ให้เป็นอริยะ ทำทุกอย่างอย่างอริยะ แล้วสังคมก็จะเป็นสังคมอริยะ ประเทศก็เป็นอริยะโลกก็เป็นอริยะความสุข ก็ตามมาในที่สุด
ขอบพระคุณพระเดชพระคุณมากครับ ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทั้งหลายครับฟังท่านพระอาจารย์ ไพฑูรย์ธีระปัญโยนะครับ วัดพายุ จังหวัดศรีสะเกษนะครับที่คณะธรรมยาตรา ไปธรรมยาตรารักษาเขาพระวิหารมณฑลบูรพา นะครับตามนโยบายโตเกียวปี 1941 นะครับตั้งแต่ปี 51 มาจนถึงบัดนี้เนี่ย ก็ไปพบท่านตั้งแต่เป็นอาจารย์เป็นครูนะครับเป็นฆราวาสเป็นโยมเป็นคฤหัสถ์ ท่านก็ร่วมกับเรามาตลอดนะตอนหลังท่านก็มา บวชนะฮะแล้วก็ปฏิบัติธรรมตลอดมาเลยทีเดียว วันนี้ได้กราบนิมนต์พระเดชพระคุณมาพูดถึงเรื่อง โสดาบันนะครับว่าเป็นอย่างไรพระเดชพระคุณก็ให้ รายละเอียดได้เยี่ยมยอดนะครับมากทีเดียวทั้งด้านปริยัตินะครับและก็ด้านปฏิบัติและก็ผลของมันด้วยนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่เราได้จากคณะธรรมยาตราที่เราไปดำเนินภารกิจในอดีตนะครับนั่นเอง ท่านผู้ชมท่านฟังที่เคารพรักทั้งหลายฮะสรุปท้ายเนี่ยนะฮะ ผมได้กราบเรียนท่านผู้ชมท่านฟังว่าประเทศไทยจะนำโลกครับ และสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งเพ้อฝัน และมัน ได้เป็นจริงมาตลอดแล้ว แต่เราไม่รู้ครับ ว่าประเทศไทยนี่นะครับได้สู้มายาวนานเนี่ย ทำให้โลกนี่เปลี่ยนแปลงตามเรามาเรื่อยๆครับ การสิ้นยุคสงครามร้อน นะครับ ในยุคล่าอาณานิคม มาสู่ยุคสงครามเย็น หลังสงครามโลกครั้งที่สอง และก็ท้ายสุดนะครับลัทธิคอมมิวนิสต์นะครับ ซึ่ง ได้ก่อสงครามปฏิวัติขึ้นทั่วทุกมุมของโลกเนี่ย ก็ได้ ยุติลงด้วยการต่อสู้นะครับอย่างแหลมคมด้วยการปฏิวัติสันติของประเทศไทยตั้งแต่รัชกาลที่ 5 จนถึงรัชกาลที่ 7 จนถึงนโยบาย 66/23 ครับ และก็ในขณะนี้ครับ บรรดา นักเคลื่อนไหวนักต่อสู้ในประเทศไทยทั้งหลาย ก็เริ่มมีสันติภาพกันมากมายมหาศาลครับ ไม่สามารถจะก่อสงครามกลางเมืองได้อีกต่อไปแล้วพรรคคอมมิวนิสต์ครับ และ ม็อบทั้งหลายก็เริ่มเป็นสันติมากขึ้นเรื่อยๆครับ และก็มี สมณะเพศหรือพระภิกษุ นะครับ เข้านำการเคลื่อนไหวม็อบเปลี่ยนทำม็อบให้เป็นธรรมะ ระดับหนึ่งนะครับแล้วม็อบมีแต่ความเครียด แต่เดี๋ยวนี้ ม็อบสวดมนต์ม็อบปฏิบัติธรรมนะครับม็อบแผ่เมตตา ความเครียดความโกรธความชิงชังก็เริ่มผ่อนคลายและก็หายไปมีธรรมะมาแทนที่ ท่านผู้ชมท่านฟังครับ ฝรั่งมาเจอม็อบประเทศไทยก็บอกโอ้โหเป็นเทศกาลคาร์นิวาลหรือยังไง นะฮะ มีความสุขแล้วก็มีการปฏิบัติธรรมซึ่งเขาก็งงกันทั้งโลกครับไม่เคยมีที่ไหนโลกมีแต่ประเทศไทยครับ ชนะนักล่าเอ็นคมก็ประเทศไทยศูนย์กลางพุทธศาสนาโลกก็ประเทศไทยชนะลัทธิคอมมิวนิสต์และคอมมิวนิสต์พังทั่วโลกก็ประเทศไทย แล้วก็ม็อบที่รุนแรงทั่วโลกฆ่าแกงกันตายเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็ ไม่มีในประเทศไทยประเทศไทยกลับมีความสุขครับมีสันติอหิงสา ศาสนาเริ่มนำธรรมะเริ่มนำสันติเริ่มนำนี่คือการปฏิวัติสันติครั้งแรกของโลก นี่แหละครับท่านผู้ชมฟังครับ เพียงแต่เราบอกว่าให้แก้ปัญหาความเห็นแบบพุทธเจ้าแก้ปัญหาความเห็นขององคุลิมานครับ ให้แก้ปัญหาระบอบครับแบบที่ พวกเราสภา ปฏิวัติสันติแห่งชาติหรือสภาประชาชนปฏิวัติสันติแห่งชาติได้ทำมาตลอดครับ และวันที่1พฤษภาคมนี้เราจะประชุมใหญ่กันที่โรงแรมจอมสุราง ถนนจอมสุรางเทศบาลเมืองโคราชจังหวัดนครศรีมานี่แหละครับตั้งแต่เช้าจดเย็นครับว่าด้วยการปฏิวัติโลกปฏิวัติสันติในประเทศไทยนี่แหละครับด้วยธรรมะนี่แหละครับว่าจะทำให้สำเร็จได้อย่างไรเชิญท่านผู้ชมท่านฟังไปร่วมกันประชุมนะครับวันเมเดย์หรือวันดีเดย์1พฤษภาคมนี้เจอกันที่ห้องประชุมใหญ่โรงแรมจอมสุรางในเมืองโคราชจังหวัดนครศรีมาตั้งแต่เช้าจนเย็นครับสภาประชาชนปฏิวัติสันติแห่งชาติขบวนการประชาธิปไตยแห่งชาติเป็นผู้ดำเนินการครับวันนี้หมดเวลาครับท่านพระอาจารย์นะครับของเราและกับผมขออนุญาตลาท่านผู้ชมท่านฟังไปเพียงนี้ครับผมนะโมพุทธายะสัมมาสวัสดีครับ
เจริญพร